สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด จากกรณีลุงเขยของน้องชมพู่ นายชัยพลวิภา ล่าสุดได้เดินทางเข้าเครื่องจับเท็จ พร้อมกันกับภรรยาป้าแตน นางสมพรหลาโพ ขณะเดียวกันที่เหล่าบรรดา FC และยูทูบเบอร์ที่คอยติดตามและกองทัพสื่อ ต่างก็ไปรอสัมภาษณ์ หลังจากที่ลุงพลป้าแตนออกจากการเข้าเครื่องจับเท็จนั้น ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องพาออกด้านหลัง เพื่อจะไปส่ง มีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์และ FC กรูเข้าหาเจ้าหน้าที่ ไม่ให้ไป และตะโกนถามจะเอาลุงผมไปไหน เป็นภาพที่ชลมุน และมีคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็เกิดการวิจารณ์กันอย่างหนัก กับพฤติกรรมของเหล่า FC และยูทูบเบอร์ เมื่อวันที่ 8 มกราคม เพจดาว8แฉกได้โพสต์ข้อความระบุว่า กว่า 10 ชั่วโมง ลุงพลป้าแตน เครื่องจับเท็จ คดีน้องชมพู่ 8 มกราคม 2564 เมื่อสักครู่ที่หลังจากลุงพลป้าแตนเข้าสู่กระบวนการสัมภาษณ์ และเข้าเครื่องจับเท็จเสร็จสิ้น ระหว่างที่ตำรวจกำลังพาไปส่งที่พัก เกิดอะไรขึ้น รับชมแล้ว คิดวิเคราะห์ แยกแยะกันเอง กรุณาแสดงความคิดเห็นแบบสุภาพนะครับ โพสต์ดังกล่าว เสียงตะโกนคุณจะพาลุงผมไปไหน เหล่าบรรดาผู้ติดตามลุงพลวิ่งกรูกันเข้ามา คุณต้องคุยกับผมก่อน จนสุดท้าย เจ้าหน้าที่ต้องยอมให้พาตัวลุงพล ลงจากรถอย่างไรก็ดี เมื่อคลิปถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็เกิดการวิจารณ์กันอย่างหนัก ในคลิปดังกล่าว ว่าเหมาะสมหรือไม่ โดยความคิดเห็นของชาวโซเชียลได้แสดงความคิดเห็นว่า นี่ไงที่ผบ.ตร.บอก กระแสตีกลับทำงานลำบาก นี่มันคืออะไร ยูทูบเบอร์มีอิทธิพล มีอำนาจขนาดนั้นหรือ ถึงกล้าขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ แล้วเจ้าหน้าที่ต้องยอม พวกมันใหญ่มาจากไหน อย่าให้กูเกลียดมันมากไปกว่านี้เลย ภาพวันนี้คือห่วยและแย่มาก โดยเฉพาะคนที่เสียงดังกร่างมาก อย่างนี้ต้องเจอชุดหนุมาน จะมียูทูบเบอร์ตัวไหนกล้าอีกไหม ดูแล้วพวกยูทูบเบอร์ของลุงยิ่งใหญ่เหลือเกินค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่อยากให้มีปัญหา จึงต้องยอม พอยอมก็ได้ใจว่ากูนี่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน เฮ้อ ทำเป็นเก่ง เห็บหมาพวกนี้ ขอโทษค่ะของขึ้น ตัวเขาเองไม่อยากให้สัมภาษณ์นักข่าว แต่คุณไปลากเขาลงมา ถ้าเขาอยากลงมาหามึง เขาก็ลงมาแต่แรก จิบยาแก้ไอไปพลางๆ ก่อนเดินทางไปต่างประเทศนะสหายพล ไม่ทันละช่วงนี้เสลดกำลังพันคอ ผมจะรีบกลับไปซ่อมท่อประปา ฝากท่านผบ.ตร.ช่วยแนะนำลูกน้อง ส่งหมายให้ยูทูบเบอร์กลางทีค่ะ ข้อหาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ ยูทูบเบอร์จอมวุ่นวาย เจ้าขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หรือเปล่านะ เว้นระยะห่างด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แออัดไม่กลัวโควิดกันหรือคะ ผู้ต้องสงสัยที่มีอิทธิพลใช้โซเชียลเป็นเกราะกำบังตำรวจยังเกรงใจบัดซบสิ้นดี ตอนลุงป้าหมายังเมิน คนนี้อยู่ไหนเก่งเกินนะ โห นี่ลุงเป็นหัวหน้ามาเฟียยูทูบเบอร์ไงฟะ กลัวอะไรกันนักกันหนา กิริยามารยาทต่ำมาก คนของเขาทำงานได้หลายหน้าที่ค่ะ ผลตอบแทนคุ้ม น่าจะปล่อยไปตามกระบวนการกฎหมายก่อนนะ ทำไมต้องขัดขวางเจ้าหน้าที่ เพิ่งมาดูตอนให้สัมภาษณ์ เบื้องหลังขนาดเลยเหรอ แหมแหมห่วงลุงจัง รู้สึกจะกลัวตำรวจเกินเหตุ ถูกผิดว่ากันตามหลักฐานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้วิเคราะห์ก็คือโดนแน่ๆ ความหมายในตัวตำรวจจะเอาตัวไปแต่ยูทูบเบอร์ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ ยิ่งคนเสียงดังๆเหมือนขู่เจ้าหน้าที่ ยิ่งใหญ่เหนือกฎหมายโดยไม่ฟังใครทั้งสิ้น เหมือนจะให้ตำรวจฟังเขา แล้วยังอยากจะขึ้นรถไปกับเขาเกี่ยวอะไรด้วย เจ้าหน้าที่เขาจะพาส่งบ้านเกิด เจ้าหน้าที่ก็คนจังหวัดนั้น เขาอำนวยความสะดวกดีแล้ว หัดไว้ใจคนอื่นบ้าง ห่วงแต่จะไม่ได้ขายข่าว ถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเราจะถีบไอ้คนที่พูดกลางๆเจ็บใจด้วยความเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำแบบนั้น ไม่ได้อึดอัดแทนตำรวจจริงๆทำงานลำบาก เหมือนจะได้ยินป้าแตนว่าเขาจะพาไปส่งตรงที่พัก เดิมหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจ ขอกลับไปดูอีกรอบ ฟังให้ชัด ดีกว่า ใช่ค่ะแต่ยูทูบเบอร์เขาตกลงกันกับลุงไว้ก่อนแล้วว่าไปไหนจะไปด้วยกันค่ะ เขาจะเอาขึ้นรถสถานีตำรวจภูธรกกตูมก็คิดเอาเองเนาะ ยูทูบเบอร์ช่องไหนคะ ช่องของนายจิมมี่ค่ะ ช่องนี้เกาะติดลุงตลอด จนหมอปลาเคยเตือนลุงว่าจะพังเพราะยูทูบเบอร์ค่ะ ปิดแมสทำไม ถ้าเป็นโควิดจะรับผิดชอบต่อสังคมยังไง พฤติกรรมลุงแม่งพลาดแล้ว คนปกติถ้าบริสุทธิ์ใจ ก็บอกตักเตือนให้ญาติออกไปห่างๆและลุงต้องไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ และอีกอย่างถ้าลูกหลานตัวเองตายแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้ คนประเภทนี้ถึงมีอารมณ์ความสุขไปออกงานบันเทิงได้ครับ คือผมก็คิดแบบพี่คิดเหมือนกันนะครับ มองอย่างเป็นกลางอย่าเอาความรักความสงสาร ให้คนหนึ่ง เพียงเพราะเห็นแค่ร่างเดียว จนละเลยความถูกต้อง ที่เวลามันทำอะไรผิดๆแล้วบอกไม่ผิด มองข้ามสิ่งที่เขาทำผิด เพียงเพราะคุณดูว่าเขาน่าสงสาร โดนรังแก แต่มันใช้ร่างปีศาจเอาเปรียบคนอื่นๆเหมือนกัน อย่าอวยจนมันเป็นเทวดาถ้ามันไม่ผิดจะกลัวอะไร ใครเขาจะทำอะไรมันได้ถ้ามันไม่ผิด ถ้าหากมันทำผิด ต้องชื่นชมสนับสนุนมันเหรอ มันเป็นการสนับสนุนให้คนผิดเป็นคนเลวหรือเปล่า คนดีจริงใครเขาจะด่ากันทำไม มากมาย คงไม่มีใครอิจฉามันพร้อมกันเป็นหมื่นๆคนหรอกนะ มันไม่ใช่คนที่ต้องน่าอิจฉาขนาดนั้น แต่มันทำให้สังคมกำลังป่วย แยกแยะ ผิดถูกเองไม่ได้คนอื่นๆ จะเอาแบบอย่าง ทำตัวน่าสงสารตีหน้าเศร้า ยกเคราล้านเพชร ทำตัวน่าสงสารแล้ว รอดทุกคดี ตั้งใจ ขับรถชนคนตายแต่ทำตัวน่าสงสาร รอดแบบนี้เหรอสังคมน่าอยู่ไหม มันแก่ผมสองสีแล้ว ร้ายกาจอยู่บนโลกจนแก่วิชาแล้ว มันไม่ยอมให้ใคร มาทำมันง่ายๆหรอก มันไม่ใช่เด็กน้อย ที่ถูกรังแก ถ้ามันโง่มันตายตั้งแต่อนุบาล2แล้ว สติสติด้วย +1ค่ะ เอาองครักษ์ผู้นั้น ไปนำแหน่สู ลาวคืออยากสิไปนำเนาะ ขังรวมองครักษ์พิทักษ์นายเลยค่ะ เฮีย เห็บหมาพวกมึงนี่ ถ้าเป็นผมนะ ถีบแม่งตกรถ ทำเป็นเก่งไอ้เฮีย มาอยู่3จังหวัดชายแดน กับกูไหม เห็นแล้วขยะแขยงยูทูบเบอร์ขยะสังคมทำไมคุณตำรวจ ถึงปล่อยให้มันปล่อยถอยใส่ได้ขนาดนี้ ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ชัดๆเก่งแค่ไหน ยังหนีกรรมไม่พ้น ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำนี่แหละตำรวจทำงานยาก บอดี้การ์ดเสียงดังมาก น่ากลัว คนรวยก็เงี้ยแหละ มี power ลูกน้องยอมตายแทน จ้างอดีตหน่วยสวาทมาคุ้มกันอย่างดี ตำรวจเลอะจะกล้า ฮ่าฮ่า การทำเหมือนคนขาดสมองไร้สติไร้วุฒิภาวะ อยากจะใช้คำพูดแบบบ้านๆแต่มันก็เกรงใจ ปัญญาชนที่เข้ามาอ่านฮ่าฮ่า หืมคันปาก รอดูขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ผลที่จะตามมาตอนต่อไปนะครับ